ไปโรงเรียนกันนะคะ เจอกันวันนี้ค่ะ
เย็นนี้ค่ะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าเนาะวันนี้มาพบกับอีฉันอีกหนึ่งวันเนาะจ้ะไม่มีวิดีโอจ้ะช่วงนี้ <laughs> ไปก็จะไปฟาร์มเนาะช่วงนี้ไปฟาร์มวันสองวันติดต่อกันก็เลยไม่ค่อยได้ทำวิดีโอเนาะพี่น้องคะก็ถ่ายฟาร์มมาให้ทุกคนดู วันนี้จะทำอาหารพิเศษเนาะค่ะ ที่สามีชอบมากพี่น้องคะแล้วก็สายก็ชอบให้เขาทานด้วย เพราะว่ามันเป็นสิ่งเป็นอาหารที่แบบว่า เขาเรียกว่าอาหารสำสำหรับทรายนะความคิดของตัวเองเป็นอาหารคลีนแล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพพี่น้องคะนั่นก็คือเขาเรียกทาง บางบ้านก็จะเรียกน้ำพริกปลาแถวอีสานก็เป็นป่นปลา แต่ว่ามันจะไม่ใช่ป่นปลาแบบ original คือไม่ใช่สูตรดั้งเดิม แต่มันจะเป็นรวมกันกับระหว่างป่นปลาป่นป่นปลากับน้ำพริกปลาเนาะค่ะ คือลูกครึ่งผสมกันเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือสูตรของตัวเองบ้านไส้หมายถึงว่าตัวเองทำได้ไม่ใช่สูตรอะไร ก็คือตัวเองทำแบบไหนจะจะทำให้ดูว่าเราทำยังไงให้สามีแล้วก็เรากินนะจ๊ะเนาะพี่น้องคะ ปลาเนาะมีหลายคนถามว่าเราใช้ปลาอะไรฝั่งไหนจะอ่านได้ดีนี่ตะปลาตัวนี้นะคะ บาซ่านะคะทรายอ่านว่าบาซ่าเนาะ fillet ก็คือเป็นชิ้นชิ้นปลาที่เขาอันนี้เป็นแบบแช่แข็งนะคะ พี่น้องคะทรายเอาออกมาให้มันละลายเนาะจ้ะเนาะแบบแช่แข็งนี่แหละไม่รู้ภาษาไทยนี่เขาเรียกปลาอะไรเนาะเป็นปลามาจากทางบ้านเรานะปลานี้มันจะไม่คาวพี่น้องปลานี้จะไม่คาวเนาะอันนี้เป็นแบบสดทรายจะทำเยอะวันนี้ อันนั้นแบบแช่แข็งเนาะอันนี้เป็นแบบสดจ้ะเห็นไหมอันนี้แบบสดเนาะอันนี้สามจุดหนึ่งมันกิโลละเท่าไหร่นั่นจ้ะอยู่ในนั้นแหละนั่น เนาะ per กิโลเก้าปอนด์บอกใส่จำนั่นใส่อ่านไม่ออกเพราะไม่ได้ใส่แว่นเนาะพี่น้องนี่อันนี้แบบอันนี้แบบสด วันนี้ใส่จะทำเมนู ป่นปลาน้ำลือน้ำพริกปลาสูตรบ้านทรายกินเนาะค่ะแล้วก็จะเอา ทอดให้น้องเมลีด้วย วันนี้จะเป็นเมนูปลาปลาเนาะจ้ะของพ่อแม่แล้วก็ของลูกสาวจ้ะใส่เกลือไปให้มันนัวหน่อยพี่น้องคะเกลือ น้ำ น้ำจะใส่ต้มปลาไหมคะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาวแทนปลาร้าพี่น้องคะ น้ำเดือดก็เอาปลาใส่เลยจ้ะพี่น้อง วันนี้จะทำ นี่แหละประมาณนี้แหละ เยอะของใส่กินแล้วก็พ่อไม้กินค่ะคนละ คนละถ้วยเพราะพ่อไม้เขาจะกินแบบอันนั้นแบบไม่ใส่พริกเนาะ สำหรับเมนูลูกสาวนะพี่น้องคะนี่แหละ ก็จะเป็น ปลาตัวที่ทรายเอาให้ดูแหละชุบแป้งทอดนะคะพี่น้องค่ะ หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการนั่นแหละอันนี้คือ ทำให้ดูว่าบ้านเรากินยังไงเนาะพี่น้อง ชิ้นเล็กหน่อยนี่จ้ะก็เหมือนปลาชุบแป้งทอดเนาะที่อังกฤษจะเรียกอ่า fish finger พี่น้อง เหมือนเป็นรูปมือนะปลารูปมือเนาะแต่ว่าของเขานี่ สำหรับทรายนะความความคิดส่วนตัวนะความคิดส่วนตัวจะไม่อร่อยเท่าที่เราทำเองจ้ะ fish finger เขาจะมีเป็นกล่องใส่กล่องแช่แข็งมา แบบนั้นสำหรับทรายมันอร่อยอยู่แต่ไม่เท่าแบบนี้เนาะจ้ะอันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้น้องเมลีกินคนเดียวเท่านี้จ้ะ ซอสหอยนางรมจ้ะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วขาวนิดนึง โกกิจ้ะใส่ นิดหน่อย แบบว่าไม่ต้องให้มัน โอบแป้งมากเลยไหมเหมือนคลุกฝุ่นทำแบบนี้นะของบ้านทรายทำแบบนี้นะจ๊ะ ที่น้องไม่ดีกินอยู่ประจำถ้าเป็น fish finger ฝีมือแม่ก็จะแบบนี้จ้ะ นี่ คลุกเนาะจ้ะแล้วก็เอาไปทอด อันนี้ใส่คลุกไว้เลยเนาะทรายทำอยู่นี่คือตอนกลางวันนะเป็นจะป่นให้ตัวเองกินแต่ว่าทรายจะถ่ายให้ดูในวิธีการทำแล้วก็ให้พ่อไม้กินเห็นไหมพี่น้องตอนเย็นพ่อไม้กลับบ้านมาน้องเมลีก็กลับมาจากโรงเรียนก็คือกินอาหารเย็นประมาณห้าโมงครึ่งจ้ะที่บ้านทราย เนาะโดยประมาณนี่จ้ะโดยประมาณบางวันก็ห้าโมงเนาะ จะตำให้ดูพี่น้องคะว่าเรากินกันยังไงเนาะจ้ะใส่ไปเลยปลา จ้ะปลาต้มสุกแล้วนะคะ น้ำปลาพี่น้องคะ แล้วก็ น้ำมะนาวจ้ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
Sorry, cab folks.
แม่น้องเอาน้ำปลาค่ะ
You want to try one of them?
กินปลาหนูลูกมันอย่าเพิ่งเอาน้ำปลา
Yeah.
ป่นปลาไหมเคิน
Fon Bla.
ป่นปลา
Fon Bla.
แล้วก็ผัก
My favourite.
อืมแล้วก็ทอดปลาเมรีข้าวเหนียวจ้ะ
Mm.
Anything new you've been learning?
Now, what people knew. One people.
Anybody you know?
Yeah.
Who?
Just one person, Jemima.
She say hello to you?
Mm, yeah. I'm sorry.
She says you got somebody starting new at dance.
Yeah yeah ขอบคุณค่ะน้องเมลี
ขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมลูก
อะไรค่ะ กินแรง
ป่น
La.
Chicken.
ป่นปลา
Mmm. It's so kind, Si, getting me this.
Mmm.
Such a surprise.
Surprise, surprise, custard pie
Really?
in your face.
น้องเมลี่คะหนูกินอะไรคะ
ข้าวเหนียวกับน้ำปลา
แล้วตัวนั้น
กับปลา
ปลาทอด
ปลาทอด
อืม
Can you make me some balls?
<laughs> ไม่เกิดเป็นปั่นบ่ค่อยเป็นจ้ะ
Hurts my finger when I...
Because his finger hurt.
อย่าโอ้
How about your other hand, Daddy?
Mm-hmm.
ใส่ไม่กินข้าวตอนเย็นพี่น้องคะเดี๋ยวจะทำโยคะอยู่แล้วไม่ดี
Has my mum had this?
ก้นใหญ่
<laughs> อะไรนะ
ก้นใหญ่
<laughs> โยคะให้ก้นใหญ่ อะไรนะไมเคิล
Has mum ever tried this?
Your mom try one time เออ
Does she like it?
หมอย่า she like it น้องเอาข้าวอีกไหมคะ
เอาค่ะขอบคุณค่ะ Big ball.
นี่แหละจะเป็นอาหารโปรดไมเคิลไมเคิล favorite
ข้ามบทเมลีนั่นกับนี่
healthy อืมนั่นก็ของโปรดเมลี healthy ไมเคิลอะไร you eat fish and they herb
That's me.
yeah nothing wrong with this very nice นั่นแหละพี่น้องคะใส่ก็กินอันนี้แหละแต่ว่าใส่พริกเนาะใส่ป่นไปแล้วกินตอนเที่ยงเยอะถ้าใส่กินข้าวเหนียว ตอนเที่ยง
Come on, come on.
ตอนเย็นใส่จะแบบว่า
I have good eye vision though.
อิ่ม
<laughs> That That's all I have to say.
I like these carrots.
I only like.
เอาไหม เกิน <laughs> ปั่นเขาบักใหญ่ เลย
Marie likes carrots, don't you?
No, I don't. I like cucumbers.
มากินปลา
น้องชอบแดง
น้องชอบแตง
ไม่ชอบนี่
เหรอลูกชอบแตงก็กินแตงแล้วกินปลาด้วยค่ะ
ไม่ชอบนี่ด้วย
อืม
Only this one.
ชอบอันนี้อันเดียวชอบแตง
Mm-hmm.
ง่ายๆแต่อร่อยนะพี่น้อง
Ate it all.
ได้คุณค่าใช่มากเห็นไหมกินแบบนี้
I ate all of it.
I ate it all.
นานๆจะทำทีจ้ะ
Makes sense to me.
What's that in there?
น้ำปลา
Fish sauce.
fish sauce
It's yummy.
อืม
Mmm.
ข้าวเหนียวนึ่งวันนี้จ้ะใส่ก็ คงได้กินอีกพรุ่งนี้เหลืออยู่อู้อย่าทำใหญ่ลูกไม่ดีค่ะเดี๋ยวมันเคี้ยวไม่ละเอียด
I'm doing a big one. Um, um, um.
อย่าเคี้ยวให้ไม่สิ
Hmm.
แซ่บบ่ไมเคิล
Mm, top crap. Mm.
แซ่บหลาย
What's these green bits?
บอกพ่อสิมีอะไรบ้างนี่ดี
Um, I don't know.
ต้น
Cat.
ต้นหอมสะระแหน่
Taxi.
เออผักชีจีน coriander
Taxi.
แล้วก็ mint แล้ว
Taxi Jean.
Taxi.
ผัก
Taxi, as in a taxi car.
no not taxi ผัก
Paxi.
อย่าผักชีจีน
I remember
Paxi Jean.
Taxi. I remember you saying that once.
Mint ไหมคุณ Mint, coriander and spring onion. You need to eat this ไม่ขึ้นผัก ผักรวม you มัน some more darling ไหมนี่เอาอีกไหมคะ
No, thank you.
I can't.
นี่เอาของ Daddy นี่ Daddy กินเยอะแล้ว Daddy พอแล้ว
Daddy, I eat your rice.
I ate your rice.
I ate your food. Well, not that. This.
What sort of fish is this?
Basa.
Bass. And where's that from?
Yeah, B A S A.
Where's that from?
I think from Asian. I don't know, ไหมคุณ
It's swam here.
<laughs> Yeah, swimming from Asian.
Got as far as Weatherby's and you ate it.
Whoa, whoa. <laughs>
Poor bloody thing.
พ่อดุมาก
เหรอ
Mmm.
เพราะ
I'm going to eat all them. It's nice.
Fish finger Thai style nice, better than English style.
Yeah, better than English.
ไม่ได้ชอบมามี fish finger หรือว่าอ่า frozen Morrison fish finger
Thai style.
โอ
There's some string on this.
้ ยได้ Thai style
What's that?
อันนั้น my herb กินเลย
Are you sure it's a herb, not something you,
You not dead, eat that.
something you found at farm?
<laughs> It's not dead, no. <laughs> อันนั้นไอ้พักเนี่ยก็ใบบัวบก
Bad bubble.
ใบบัวบก น้องนั่งลงดีๆค่ะโอ้อันน้องกินปลาให้มันเยอะๆเลยปลานั่นโปรตีนจะได้แข็งแรง
แซ่บมากค่ะแม่ทำ
แม่ทำแซ่บมากค่ะ
แม่ทำแซ่บมากค่ะ
เออ มันกลับกันเวลาน้องพูด แม่ทำอร่อยค่ะ ใช่ไหม
แม่ทำอร่อยค่ะ
อืม
You eat all them.
น่ะ
Go on.
ทำแค่นี้เอาค่ะ
นั่นเห็นไหมข้าวเหนียวเอาอีก
Give them for a dinner tomorrow. I've run out of things to say, it was just so delicious. My mind's all gone blank.
Can't think what one
<laughs> ไม
I
plus one.
เคิลชอบมาก
can't think.
ชอบมาก มิ น
Yeah, it was shop map.
yeah ชอบมากไมลี่ไมเคิล
Chop, pork,
ไม่ใช่ชอบ แปลว่าอะไรคะ
pork,
เมลี่คะแม่ทำชอบแปลว่าอะไรคะ
like.
อืม นั่นแหละ like ถ้าชอบมากๆนะลูก
Um, I like it so much.
Look at me.
เดี๋ยวเดินเมลี่เก่งมาก
Well done, darling, darling. Well done.
เมลี่เห็นเป็นตัวเมลี่
Well done.
น้องเมลี่ชอบขี้เล่นเหมือนพ่อเขา
Oh, my pretty darling. What do you think, Max, out of ten, Malay, for the meal tonight? Out of ten.
Um, one million out of ten.
No, it has to be out of ten. I think nine.
Can we do it?
โอ้
Ten!
เช่นนะลูกนะ High five เมลี่เออ เยอะ
What spoilt it for me
What you mean?
was having to look at her. I would give you ten out of ten if she wanted here.
Dad, are you chubby? Because you have double chin. One there, one there.
Cute นะลูก cute very cute
Hey, Malay.
Double cheeks.
See that? You see that? Do you want that?
Double chin <laughs>
Do you want that?
And you're ah!
right โอเคพี่น้อง นี่แหละอาหารบ้านๆแล้วไม่มีอะไรหาให้ดูว่าเขาชอบตัว
I didn't eat them.
นี้ อันนี้ไอ้ไทย fish finger style เมลีชอบเนาะแล้วไมเคิลเขาก็ชอบอันนี้ชอบมากๆตัวนี้
Yeah, Mac Mac.
เออ ถ้าเป็น ปลา
Back, back.
Set.
เขาก็แบบว่าเขาชอบปลาแบบนี้เนาะพี่น้องคะ
How can you?
โอเค bye bye ไปก่อนลูกค่ะเมลีไมเคิล
Bye bye.
bye bye
Bye, folks. See you later.
Bye, see you later.
How do I do it?
โอ้ทำอย่างนั้นเหรอ
Mummy, what?
<laughs> drum เมลีกลองเขาเรียก <laughs> ไปเอาไปเก็บลูกอืมกินให้มันหมดด้วยถ้าเอาเข้าปากแล้ว แล้วก็นี่น้ำเธอน้ำส้มจ้ะน้องไม่ได้ดื่มตอนเย็น
Not World War One. ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย See you next time.